สวัสดีครับ ผมต้อยโคราชนะครับ มาอัปเดต ถนนช่วงที่บริษัทอิตาเลียนไทยทำนะครับ จากสีคิ้วไปคลองไผ่ ตอนนี้เราอยู่บนผิวถนนที่เขาเอาลูกรังมาลงเรียบร้อยแล้วนะครับ มาคราวที่แล้วนี่ยังฝุ่นแดงอยู่เลย ตอนนี้ก็เป็นถนนลูกรังเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เปิดหน้าดินด้านข้างทางรถไฟนะครับ แล้วก็มีการมาร์กจุดที่จะทำตอหม้อนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงยกระดับนะครับ จุดประสงค์วันนี้ก็คือจะให้ไปดูรอยต่อรอยเชื่อมต่อนะครับ ของบริษัทอิตาเลียนไทยกับบริษัทซีวิลนะครับ ที่ก่อสร้างถนนมาเชื่อมต่อกันนะครับ ดูว่าความแตกต่างมันเป็นยังไง ของซีวิลนี่ลงดินนะครับ อยู่ช่วงลงดินแถวบ้านโคกสะอาด ส่วนของอาช่วงอิตาเลียนไทยสีคิ้วไปคลองไผ่นะครับ ช่วงสีคิ้วนี่จะเป็นยกระดับขึ้นนะครับ ข้ามสถานีรถไฟสีคิ้วไป เพราะว่ารถไฟความเร็วสูงจะไม่จอดที่สีคิ้วนะครับ ก็ติดตามนะครับสำหรับด้านหน้าของผมนะครับนะเป็นจุดสิ้นสุดนะครับของ Civil Engineering นะครับ ที่ก่อสร้างจากสีคิ้วไปกุดจิกนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูผิวถนนว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือจุดสิ้นสุดนะครับ เขาทำเป็นระดับไว้ เป็นสเต็ประดับระดับเดินขึ้นไปนะครับเพื่อ ความสะดวก เวลาน้ำไหลมันจะได้ไม่ขาดนะครับ อันนี้เป็นจุดเชื่อมต่อ เลยจากนี้ไป นะประมาณร้อย ร้อยสองร้อยเมตรก็จะเป็นจุดที่ เป็นทางยกระดับสูงขึ้นไปนะครับเพื่อ ข้ามสถานีรถไฟอำเภอสีคิ้วนะครับ อันนี้กำลังไต่ขึ้นมานะครับเป็นระดับระดับอยู่ นี่ครับ อันนี้ของซีวิวนะครับจุดสิ้นสุด อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะขึ้นไปครับด้านบนเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ เอาหินคลุกมาลงแล้วนะครับ อย่ามองไปถึงโรงซ่อมบำรุงรถไฟตรงโน้นเลยนะครับ นี่นะครับคือจุดสิ้นสุดนะครับ อันนี้เราจะแพนให้ดูนะครับ จุดเชื่อมต่อนะครับ นะจาก บ้านโคกสะอาดนะครับ นะผ่านมาตอนนี้ผมกำลังจะหันหน้าไปทางสีคิ้วนะครับ เห็นรถก่อสร้างวิ่งมาแรงๆนะครับหนุนรถปูน ก็จะประมาณนี้ เลยนี้ไปบนมอโน้นนะครับ บนมอโน้น ผมว่าประมาณสักสี่ห้าร้อยเมตรนะครับ ก็จะเป็นจุดที่จะต้อง ยกระดับสูงขึ้นไปนะครับ เพราะว่าอำเภอสีคิ้วนั้นรถไม่จอดนะครับ นะ อันนี้ก็พามาดูจุดเชื่อมต่อนะครับ มันเป็นยังไงไปถึงไหนแล้ว ซีวิลเนี่ยเขาทำโอ้ทำก้าวหน้ามากนะครับแต่ว่า ของอิตาเลียนไทยเพิ่งมาลงมือทำนะครับ จากจุดนี้ไปถึงคลองไผ่ นะครับ ก็รอติดตามชมผลงานนะครับเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก็มาให้ดูรายละเอียดการสร้างถนนนะครับ ด้านบนก็คงเป็นร่องสำหรับเดินสายไฟต่างๆนะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ส่วน ลึกลงมาด้านนี้ก็ คงจะเป็นที่ระบายน้ำนะครับมีคอนกรีตอยู่ ดูแข็งแรงครับดูแข็งแรง นะทำ ฉะนั้น นะการลงทุน มันก็คุ้มค่านะครับถ้าสร้างดีแล้วก็ใช้ได้นานนะครับ นี่แหละนะครับเตรียมเงินไว้นะครับเดี๋ยว เราจะได้ขึ้นรถไฟความเร็วสูงไปเที่ยวเมืองจีนกันนะครับ ของลาวนี่ต้นปีหน้าก็เสร็จแล้วนะครับ